พี่แพทพูดถึงวันเอ่อกิจกรรมในวันนี้นิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ ก็จริงๆขอบคุณอ่าสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ก็วันนี้อ่าเป็นตัวแทนของ McDonald's นะคะ ก็เอ่อต้องอยากจะบอกว่าเราก็ดีใจที่เรามีน้องต้าห์อู๋ออฟโรดนะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับไก่ทอดแม็กของ McDonald's นะคะ ก็ขอบคุณน้องๆมากเพราะว่าสองคนเป็นแฟนตัวจริงของไก่ทอดแม็กนะคะ ก็ เราก็หวังว่าเอ่อน้องๆจะอร่อยกับไก่ทอดแม็กของเรานะคะ แล้วก็เอ่อทำให้แฟนๆทุกคนมีความสุขกับแฟนมีตในครั้งนี้
ครับ
เพราะเราจัดให้เนี่ยเพื่อให้แฟนๆทุกคนนะคะมีความสุขกับช่วงเวลากับน้องต้าห์อู๋ออฟโรดแล้วก็ไก่ทอดแม็กนะคะ
เหมือน
ครับผม
ค่ะ
เหมือนพอที่ผ่านมาอ่าได้การตอบรับจากแฟนๆดีมากเลยมีงานนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ก็จริงๆเราใช้น้องต้าห์อู๋ออฟโรดเป็นพรีเซนเตอร์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราทำแคมเปญเสียงจากแฟนไก่ทอดแม็กค่ะ
ครับ
ก็บอกเลยค่ะว่ายอดขายไก่ทอดแม็กเราดีขึ้นถล่มทลายเลยนะคะ ใช่แล้วก็เหมือนที่ bucket ที่น้องสองคนไปถือแล้วเอียงคอใช่ไหมคะที่ไปเห็น ก็เราก็คือทุกคนก็จำน้องได้ ทุกคนก็ชื่นชม แล้วก็มันก็เลยเป็นที่มาต่อยอดมาที่แคมเปญนี้ค่ะ พอเป็นแคมเปญนี้เราก็บอกว่าเราต้องขอบคุณแฟนด้วย ไม่ใช่แค่ขอบคุณต้าห์อู๋ออฟโรดนะคะ ก็เลยจัดเป็นแฟนมีตขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้ใกล้ชิดกับน้องๆ แล้วก็มีความสุขกับน้องๆค่ะ
ครับ
อ่ะสองหนุ่มแล้วลูกรู้สึกยังไงบ้าง
อ่า คือก่อนอื่นเราดีใจมากๆเลยครับที่ได้ร่วมงานกับทาง McDonald's ครับไก่ทอดแม็กไทยรู้สึกว่าแบบมันอร่อยมากๆแล้วก็เรารู้สึกว่ามันผมอะชอบกินเผ็ดแล้ว spicy นี่คือแบบถูกใจผมมากกรอบ
อ่า ใช่ไหมคะต้องไปลองนะคะ
กรอบอร่อยถึงใจฉ่ำถึงเนื้อเลยครับผมมันแบบมันสุดๆจริงๆแล้วเรารู้สึกดีใจมากๆตอนที่ว่าเราได้เห็น
ค่ะ
stand in
อ๋อ standee ของ
เอ้ย standee standee stand in อะไรล่ะ
เรา
standee standee ของเรายืนถือไก่อยู่แล้วเราโอ้โหเราไปไปแมคโดนัลล์เราแบบโอ้นี่ไงนี่เราเนี่ยต้าห์อู๋ออฟโรดมายืนอยู่เราก็รู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณทางแมคโดนัลล์มากๆแล้วก็ขอบคุณแฟนๆไก่ทอดทุกคนด้วยนะครับลองชิมแล้วอร่อยกันใช่ไหมครับก็อุดหนุนกันได้เยอะๆเลยนะครับ
เป็นไงคะน่ารักเนอะ
ครับก็ขอบคุณทางแม็กด้วยเพราะว่าเหมือนกับแบบว่าโปรเจกต์โปรเจกต์ไก่ทอดแม็กของเรากับตัวต้าห์อู๋ออฟโรดเองได้เติบโตขึ้นมาพร้อมๆกันเลยในช่วงตั้งแต่กุมภาจนถึงตอนนี้เนาะเหมือน
ใช่
อืม
กับว่าเราในในหลายๆด้านเนาะไม่ใช่แค่ทางทางที่เราร่วมงานกับแม็กไทยเนาะก็เป็นทางที่ตัวต้าห์อู๋ออฟโรดเองด้วยก็ได้เห็นคนได้เห็นพวกเรามากขึ้นอ๋อนี่ไงน้องที่ถือไก่อยู่หน้าแม็กอ่ามันก็จะแบบมันมันดีใจครับที่เวลาไปไหนเราก็ได้เห็นหน้าตัวเองแล้วก็ไปไหนก็มีคนรู้จักเราเยอะมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญไปไหนก็คือได้เห็นน้องไก่ทอดของพวกเราไปด้วยครับ
ใช่ อื ม
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งบรรยากาศวันนี้อบอุ่นมากเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อืมฝากหน่อยเออใครเสริม
ก็ ค่ะก็ก็ยังไงก็ฝากฝากฝากทุกทุกท่านนะคะ จริงๆก็เราก็ไก่ทอดแม็กของเรานะคะเราก็อยากให้ทุกคนได้มาลองจริงๆค่ะ เพราะว่าเราเลือกน้องสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเกิดจากการเราเห็นว่าน้องชอบทานไก่ทอดนะคะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ก็ก็เชื่อว่าเอ่อไก่ทอดแม็กของเราจะเข้าไปอยู่ในใจนะคะของแฟนๆต้าห์อู๋ออฟโรดแล้วก็แฟนๆของ McDonald's ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามยังไง McDonald's กับต้าห์อู๋ออฟโรดยังมีอะไร ต่อไปเรื่อยๆมาให้ทุกคนนะคะ
อืม
ได้ติดตามนะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆค่ะค่ะ
ครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะโอเคค่ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พักอ๋อเดี๋ยว
อินเสิร์ต
insert ก่อนลูกค่ะค่ะ